ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่แม่น้ำสารวินแล้วนะครับ ชายแดนระหว่างประเทศไทยกับพม่า เป็นเขตแดนของอำเภอสบเมยนะครับ บ้านแม่สามแลบนะครับ
สารวิน ที่สอง
มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว
ตอนนี้เราอยู่นะจุดชมวิว
นี่นะครับ
สารวินที่สองนะครับ
ยินดีต้อนรับ
ข้างหน้าเราก็คือแม่น้ำสารวิน ครั้งแรกเลยครับ สวยมากใหญ่ กว้างใหญ่ อยู่กับท่านประธานด้วยครับ <laughs> สวยจังครับ